สวัสดีปีใหม่ครับผม วัน จันทร์ที่ 1 มกราคม 2567 แล้วนะครับ ปี 2024 เข้ามาสู่ชีวิตพวกเราครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ปีมังกร TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม ก็ สิ่งอะไรต่างๆที่มันไม่ดี ก็ทิ้งเอาไว้ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ <laughs> ปีนี้ปีใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆครับ แม้ว่าเราจะ ทิ้งท้ายปีด้วยความผิดหวังเล็กๆนี่สำหรับผมนะใช้คำว่าผิดหวังเล็กๆไม่ใช่ มาดราม่าไม่ใช่มาอะไรก็คือ สิ่งต่างๆเมื่อมันผ่านไปแล้วมันไม่ถูกใจแต่พอปีใหม่ผมก็ไม่จมนะครับมันก็จะมีอาการแน่ๆ <laughs> แต่ว่าเมื่อขึ้นใหม่มันก็ต้องเดินหน้าต่อครับเมื่อวานผลการแข่งขัน อาจจะไม่ถูกใจนะครับไม่เป็นใจในวันที่ไม่เป็นใจก็มันก็ไม่เป็นใจแหละนะ เมื่อวันก่อนที่เราแพ้เวสต์แฮมเราแพ้แบบไม่น่าแพ้ใช้คำว่าแพ้ แบบไม่น่าแพ้แต่เมื่อคืนนี้นะครับที่เราบุกไปแพ้ฟูแล่มอันนั้นเป็นวันที่ไม่สมควรเป็นผู้ชนะใดๆทั้งสิ้น <laughs> เดี๋ยวมาว่ากัน <laughs> เช้านี้วันนี้นะครับอาจจะเป็นการ ทิ้งทัวร์หรือเปล่าสำหรับสปอนเซอร์เจ้านี้นะครับ <laughs> น้ำมันสมุนไพรตาดอกโม่ครับผลิตภัณฑ์โอท็อปบางปะมาสุพรรณบุรีครับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกครับผ่อนคลายสบายลมแมลงสัตว์กัดต่อยใช้ได้หมดเลยนะครับ เปิดแล้วก็ปาดนะครับ140 บาทครับส่ง30 บาททั่วไทยแล้วก็ สั่ง4 ขวดตอนนี้ก็ยัง ส่งฟรีไปนะครับน้ำมันสมุนไพร สินค้าคุณภาพโอท็อปจากบางปะมาสุพรรณบุรีครับเกล็ดใบสันแหน่พิมเสนการบูนยูคาลิปตัสผสมกันจนกลายเป็นน้ำมันขวดนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ขอเย็นๆเลยนะ ในวันที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ครับแล้วก็ในวันที่ไม่ได้แสดง character ของการอยากจะเป็นผู้ชนะ คุณก็ต้องได้รับผลการแข่งขันแบบนี้แหละนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้พี่มิเกลต้าก็ให้สัมภาษณ์มานะครับว่า วันก่อนเราแพ้แบบน่าชนะแต่เมื่อคืน ไม่สมควรที่จะได้รับ การ ว่าจะต้องเป็นผู้ชนะนะก็บอกเลยในวันที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับเมื่อวานนี้เราเปลี่ยนตัว นะเราเปลี่ยนตัวเราเอาทาง โอเล็กซานเดอร์ชินโกมีอาการเจ็บน่องแล้วนะครับเมื่อวานนี้อเล็กซานเดอร์ชินโกมีอาการเจ็บน่อง ก็เลยมีการเปลี่ยนเอายาคุบคิวิออลงสนามแทนซึ่งถ้าเผื่อเชียนโก้เมื่อวานนี้ไม่เจ็บก็คงจะได้ลงนะครับข่าวล่าสุดจากวงในของผมบอกเลยบอกว่ามีอาการเจ็บน่อง นะไม่ใช่เจ็บกล้ามเนื้อนะครับเจ็บน่องนะแล้วก็เอาคลายฮาวเวิร์ดลงมาประจำการคู่กับกัปตันเอเดนการ์ดแล้วก็ทาง พี่ดิแคนไลท์นะครับ ทางขวายังเป็นบุกโยซาก้าทางซ้ายยังเป็นกราเบนมาติลี่แต่หน้าเป้ากลายมาเป็นเอ็ดดี้ ฮัลโหล เอ็นเคเทียนะครับและก็มีคำถามว่าลงมา ทำไม <laughs> ลงมาแล้วเกิดประโยชน์อะไร ก็หลายท่านคงเห็นนะครับผมคงจะไม่อะไรมากมายแล้วนะสำหรับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับ เรา เริ่มต้นแบบตะกุกตะกักเริ่มต้นแบบ การดึงสเต็ปที่แบบช้าๆสบายๆชิวๆนะครับแล้วก็มาได้ประตูก่อนจาก การเปิดเร็วอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าการเปิดบอลเร็วของ ตัวของ ดาวิด รายาเปิดบอลมาได้เร็วมากครับรับบอลเสร็จปุ๊บจ่ายบอลเลยแล้วก็บอลมาถึงตัวของกราเบียนมาเตลี่ลากออกไป แล้วก็หักเข้ามายิงทางขวาตุ้มแล้วก็ติดแบเลโน่ก็ปัดออกมาแต่มานี่น้องบีบุกโยซาก้าอยู่ตรงนั้นพอดีครับ แท็บเข้าไปบอลโด่งๆแม่งเกือบไม่เข้าเอาพูดตรงๆ เกือบไม่เข้าพอดีมันเข้านะเราได้ประตูนำอย่างรวดเร็วครับ แต่ หลังจากเราได้ประตูนำเหมือนกับพอใจกับหนึ่งลูกที่ได้ เราไม่ได้เล่นเกมแบบนั้นอีกเลยครับในช่วงครึ่งแรก เราเล่นบอลแบบ ที่ชึ่งต่อบอลแต่ละทีก็ต้องรอให้ คือจังหวะหลายจังหวะที่เห็นอันนี้เป็นความเห็นของผมนะที่ผมเห็นนะใครเห็นต่างหรือว่ามา การขึ้นบอลในแต่ละทีในแต่ละจังหวะบางทีเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดูดีมีทรง จ่ายไปก่อนได้ไหม บุกโยซาก้ากาเบรียลมาติลี่เนี่ย บางทีมีจังหวะ1 ต่อ 1จังหวะ1 ต่อ 1ที่เราตัดบอลได้1 ต่อ 1มันควรจะวัดจ่ายบอลไหม แต่กองกลางเรากองหลังเราไม่จ่ายครับรอให้ทุกคนเข้าที่เซตเป็นระบบก่อนรอให้พี่ดีแคนไลท์เข้าตำแหน่งรอให้พี่โอเดนการ์ดเข้าตำแหน่งแล้วถึงจ่าย โอเคมันอาจจะต้องการขึ้นไปเซตเพื่อเป็นระบบแบบนั้นแต่บางจังหวะ มันจ่ายได้เลยนะครับ <laughs> มันจ่ายได้เลยนะสามารถเล่นได้เลยนะบางทีวิลเลียมซาลิบากับมากันเยสได้บอลปุ๊บเนี่ยขวาว่างแล้วบูกโยซาก้าหรือแม้กระทั่งเบนไวท์หรือแม้กระทั่ง ตัวของกัปตันอากาศหรือแม้ดีแคทไลท์ที่เขาว่างหรือแม้กระทั่งคายแวตที่หาตำแหน่งได้ว่างอยู่บางทีเราสามารถจ่ายได้แล้วไหมแต่ไม่บอลจะต้องมาพักที่ดีแคทไลท์ แล้วถึงไปเซตกันและเมื่อจังหวะที่พอเข้าที่ข้างเซตกันกองหลังกองกลางที่เขาเป็นกำแพงสองชั้นเขาก็เซตเพื่อที่จะรับเราเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปดูหลายจังหวะครับลูกทุ่มอีกจังหวะลูกบอลที่มันออกเราสามารถทุ่มเร็วได้เพื่ออยู่ในตำแหน่งที่สามารถที่จะเล่นบอลได้โดยไม่ถูกกดดันแต่เราไม่เล่นครับ เรารอลูกบอลเข้ามาแล้วก็รอจังหวะ แม่พอเพื่อนโดนประกบแล้วก็ทุ่มครับเพื่อที่จะให้ถูกกดดันและก็ถูกแย่งบอลในหลายๆครั้ง มันช้าไปไหมโอเคนะในการที่จะขึ้นบอลแบบเป็นสเต็ปขึ้นบอลแบบเซตกันเป็นรูปแบบ มันโอเค แต่เมื่อลงสนามในความเป็นจริงลงสนามในสถานการณ์นะตอนนั้นเนี่ย มันมีหลายจังหวะนะที่เราเล่นได้ก่อน บูกโยซาก้าในโดนเดี่ยวได้เลยครับ มันต้องวัดกันแล้วถ้าโดนเดี่ยวเพราะถ้าช้าปุ๊บคุณยังไม่ได้โดนเดี่ยวไงคุณจะโดน2โดน3นะโดน2โดน3แล้วก็บูโยซาก้าตอนนี้นะตอนนี้คือพอได้บอลทางขวาคุณจะเลาะซ้ายอย่างเดียวแล้วกองหลังคู่ต่อสู้ก็จะปิดทางขวาของเขาก็คือทางซ้ายของคุณเสร็จเลย นะไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับกาเบรียลมาร์ติหลังจากที่ เข้าไปลากยิงลูกแรกแล้วไม่มีเลยนะครับการต่อบอลที่จะแบบ รวดเร็วฉับพลัน รวดเร็วฉับไวไม่มี เอาแบบรูปเกมนะผมไม่ขอลงว่าใครเป็นยังไงละกันทุกคนคงเห็นแล้ว เพราะว่า มันก็เดี๋ยวจะเป็นการไปซ้ำเป็นการไปเปิดแผล ซึ่งผมคิดว่าแมตช์ที่เจอกับ เวสต์แฮมแล้วก็แมตช์ที่เจอกับเมื่อคืนนี้ มันเห็นได้ชัดแล้วลูกเสียประตูก็เป็นการโจมตีกันแบบไว เขาโต้กลับมานะแล้วก็ก่อนที่จะเสียประตูเราต้องดูว่าตัวของเราแม่งมีโอกาสส่องแล้ว2หน ติดเซฟ1หนแล้วก็ออก1หนใช่ไหมครับลูกแบบนี้ที่เขาครอสมาแบบนี้ออกขวาออกซ้ายแล้วก็ตบซ้ายก็ตบ ลูกเสียประตูยากุบคิวอก็ประกบห่างนิดนึงแต่ลูกนั้นต้องยอมรับสกัดยากครับเพราะมันอยู่เรา มันหน้าประตูเราอะสกัดลูกนั้นจิ้มผิดจิ้มถูกก็คือบอลออกแต่ถ้าจิ้มถูกก็เอาบอลออกแต่ว่าบอลไม่ถึงเลยนะเลยมาต้องชมคนเปิดด้วยแล้วก็ราอูแม่งก็ยิงดี ลูก เป็นลูกที่ เราเสียถามว่าง่ายไหมก็ต้องชมความแม่นยำของฟูแล่มนะครับชมความแม่นยำของฟูแล่มลูกที่เราเสียประตูในลูก corner นั้นก็อีกคุกคิกคุกคิกสกัดกันไม่ขาดแล้วก็บอลไปชิงไปชิงมาไปเข้าทางไอริสก็หายนะหลังจากนั้นเรามีโอกาสโล่งๆเลยจากบูกโยซาก้า มีโอกาสโล่งๆจากบูกโยซาก้าบอลแม่งโด่งแล้วก็กองหลังไปฉลับกัน2คน นะบอลอยู่คนเดียวเลยของบูกโยซาก้าได้อัดตุ้มเลยครับออกนอกหมดเลย ความมั่นใจหมด ความมั่นใจหมด นะความตั้งใจมี ความตั้งใจมีแต่ว่ามันกลายเป็นว่า ความตั้งใจมันกลายเป็นเหมือนกับบีบตัวเองมันเล่นแล้วแบบไม่สบายเล่นแล้วแบบ มันเครียดมันแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันตะกิดตะขัดหมดนะครับและลงในช่วง20นาทีสุดท้ายเกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก พูดง่ายเลยนะพอฝนตกผมเห็นฝนตกแล้วมันดังถึงขนาดดังเข้ามาในจอดังเข้ามาในลำโพงครับฝนดังขนาดนั้นน่ะ ผมคิดเลยจบ หมดเลย เรามีโอกาสที่จะได้เล่นแบบ โอ้แล้วโอกาสยิงลองดูเลยแทบนับครั้งได้อะ <laughs> ไม่มีเลยนะครับส่งคาร์เบียนเชซุสลงมาส่งเลโดทซาก็ ไม่ทันการนะครับถือว่าไม่ทันการแล้วก็ เขาเพิ่งยิ่งมาแพ็คด้วย จบนะครับถือว่าจบแล้วก็เป็น จบเกมเราแพ้ไป1-2นะครับทิ้งโอกาสในการที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูง แล้วก็อยู่เป็นที่4 <laughs> เหมือนเดิม รุ่น top 4 <laughs> ไม่ ผมว่า น่าจะเป็นช่วงของการที่เราใช้นักเตะ มากไป การ rotation น้อยทั้งซ้ายทั้งขวาถูกจับทางได้หมดแล้ว ทั้งบูกโยซาก้าทั้งกาเบรียลมาเตลี่ถูกจับกลางถูกจับได้หมดแล้วนะครับไปไหนก็จะคอยมีเพื่อนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น โอเค แพ้ไปเป็นสถิติที่แย่มากครับ3แมตช์หลังสุดเนี่ยนะ เสมอแพ้แพ้ 5แมตช์หลังสุดได้4แต้มโอ้โหก็เป็นอะไรที่ อ่ะแม่งจบไปแล้วถือว่าจบไปแล้วแต่เป็นอะไรที่พี่ต้าจะต้องเข้าไปพูดคุยเข้าไปปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ เสียใจนิดๆผิดหวังนิดหน่อยแต่ไม่ยอมแพ้ ผมพูดอย่างนี้ครับผมตัวผมนะ หลายคนอาจจะยอมแพ้โยนผ้าแล้วกลับไปรุ่น top four แล้วเหมือนเดิมแล้วแต่ผมกลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังอยู่ในทรงอยู่นะครับถ้าตัวเจ็บที่หายกลับมานะแล้วก็สามารถเข้ามาทดแทนได้ยาคุบคิวิออนะหรือแม้กระทั่งพี่โทมัสปาเตหรือคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย ผมก็ว่าโอกาสเรายังพอที่จะเบียดเบียดได้อยู่นะครับมันถือว่า อ่ะมันก็เป็นแมตช์ที่มันผิดหวังแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะในเมื่อคู่ต่อสู้ดีกว่าแล้วก็เราเตรียมไปแบบไม่ดีนักเตะตื้อๆตันๆนะก็ <laughs> คงจะต้องยอมรับอ่ะ วันนี้นะครับผมมีเรื่องลึกนะเรื่องลึกที่ผมคิดว่าไม่มีช่องไหนที่เขาเอามานะแล้วก็เป็นข่าวจากเบื้องลึกมีแชทนะแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไร ความลับแหม่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังเราจะเห็นที่ผมเคยบ่นหลายรอบแล้วในเรื่องของดีอาในเรื่องของพี่เสือไว้จำได้ไหมที่บอกว่าหลังจากหายกลับมานะ เฮ้ยยังไม่เหมือนเดิมเว้ย นะยังไม่เหมือนเดิมซึ่ง ข่าวล่าสุดที่ออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าพี่เสือเบนไว้ยังไม่มีอาการหายแบบ 100% นะครับ ทุกวันนี้ที่ลงเล่น ต้องฉีดยาระงับความเจ็บปวด ตามแผนเดิมแล้วเนี่ย ตัวของพี่เสือเบนไว้เนี่ย จะต้องได้รับการผ่าตัด นะพฤศจิกาเนี่ยช่วงพฤศจิกาอาการมันหนักขึ้นนะครับแล้วก็มีแผนไว้นะจะให้โทมิลงมาซึ่งเราเห็นโทมิลงแล้วก็เตรียมที่จะส่งพี่เสือเป็นไว้ ผ่าตัดในช่วงหน้าหนาวเนี้ยในช่วงมกราเนี้ยคือจะให้พักแล้วอ่ะจากการใช้ วิทยาศาสตร์ทางการกีฬาครับทั้งเรื่องของการไฟฟ้าทั้งอะไรต่างๆเช็คแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้ พี่เสือเป็นไว้ได้พักนะครับแต่ว่า มันเกิดเหตุด้วยการที่โทมิคุงมีอาการบาดเจ็บขึ้นมา ที่เราเคยเห็นนะที่เราผมเคยบอกอะพี่เสือเป็นไว้เป็นไรวะหน้าตาแม่งไม่ยิ้มแย้มเลยเว้ยเล่นแบบไม่มีความสุขความเร็วหายความมั่นใจไม่มี แล้วเพิ่งรู้อะครับเพิ่งรู้เมื่อวานเนี้ยว่า ฉีดยาแก้ปวด ฉีดยาชาฉีดพูดง่ายแล้วครับความเจ็บปวดผมพูดได้ว่าเป็นสารตัวหนึ่งที่มันเป็นสารตัวหนึ่งที่ทำให้ไม่เจ็บไม่ปวดอะเอาง่ายๆ นะครับ นั่นคือการก็ฝืนลงเล่นมาตั้ง2 เดือน นะก็เลยทำให้อ๋อรู้เพราะว่าตามแผนคือจะให้โทมิลง แล้วก็พี่เสือเป็นไว้ผ่าตัดนะแต่โทมิดันเจ็บ ก็เลยเอาวะจะต้องเข็นลงหน่อยเพราะว่า มีคนคือเซดริกโซเลสซึ่งถามว่าถ้าเซดริกโซเลสลงเนี่ย ผมว่าพี่ต้าไม่มั่นใจ นะครับพี่ต้าไม่มั่นใจก็เลยเข็นลงครับเข็นลงเลยทุกนัดเลยที่ลงก็คือใช้ยาระงับความเจ็บปวดนะแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีหลังจากนี้ผมว่าพี่เสือเป็นไว้คงพักแล้วเพราะว่าโทมิกลับมาแล้ว นะครับโทมิกลับมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาอีกว่าช่วงบอลเอเชียนคัพเนี่ยช่วงของกลางเดือนเนี่ย โทมิจะต้องไปญี่ปุ่นไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ จะต้องไปเตะบอลเอเชียนคัพไหมรอบสุดท้ายที่กาตาร์นะครับที่มันมีเป็นทัวร์นาเมนต์อยู่อะนะก็เดี๋ยวก็ต้องตามลุ้นกันว่ายูเรนทิมเบอร์จะหายเจ็บกลับมาหรือยังนะครับแล้วก็เรามีข่าวอยู่นะมีข่าวอยู่หลายๆคนซึ่ง โอเคก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้มีข่าวจริงแต่ผมอยากจะให้มันแน่นอนก่อนนะตอนนี้เราก็มีเล็งอยู่ไว้ทั้งตัวของฮาโตะตัวของอานาซิโอนะครับของเรอัลโซซิดัดใช่ไหมอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ เดียมอนเด้นะครับก็ น่าจะเป็นกองหลังที่น่าจะเข้ามา แล้วก็ตอนนี้มีข่าวว่า เริ่มให้ความสนใจ อันเนี้ยมันเป็นข่าวลึกลงมานะเป็นข่าวลึกที่แบบเนี่ยสายข่าวผมแจ้งมาเลยบอกว่าพี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับในรายของอีแวนโทนี่นะไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ อีแวนโทนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีแวนโทนี่เนี่ย จะต้อง ทีมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะต้อง มีนักเตะไปเตะ แอฟริกันเอชั่นคัพครับแล้วก็ทำให้เบรนท์ฟอร์ดเองก็คงจะเก็บนะครับแล้วก็ถึงขนาดที่ว่า ถ้าเผื่อใครอยากจะได้เนี่ย100 ล้าน 100 ล้านนะครับ แต่ถ้าเผื่อสมมุติว่าจ่ายสดไม่ผ่อนนะจ่ายสดเลยไม่ผ่อนเลยสำหรับตัวของอีแวนโทนี่เนี่ยราคามันจะอยู่ที่ 65-70 ล้านอันนี้คือข่าวที่ออกมาแล้วนะครับนะจ่ายสดนะไม่มีการผ่อนนะไม่มีการมาทำเป็น FFF ยืมก่อนแล้วก็มาจ่ายทีหลังอะไรเงี้ยไม่เลยถ้าจ่ายสดจะยอมขายในราคา 60-70 ล้าน ก็เลยคิดว่า เบรนท์ฟอร์ดน่าจะเก็บเองไว้เพราะว่าเราคงจะไม่ใช้วิธีนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุ่มเสี่ยงในกฎของ Financial Fair Play นะครับอันนี้ก็คือ เบื้องลึกเบื้องหลังนะที่อยากจะบอกกันมาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เราได้เห็นเบนไวท์ในเบนไวท์มีอาการบาดเจ็บอย่างมากมายจริงๆเพราะฉะนั้นก็ ต้อง มาดูกันต่อครับว่าช่วงมกราคมเนี้ยเราจะเป็นยังไง เราจะได้หยุดพักไม่หยุดพักสิอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เราจะหยุดพักนะครับแล้วก็เราจะกลับมาเตะอีกทีนึงคือใน FA คัพกับลิเวอร์พูล FA คัพกับลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้มีภาษากายที่มันเราไม่ได้เห็นมานานนะครับระหว่างดิแคลนไรซ์กับ กาเบรียลบากาเยสเมื่อวานบากาเยสก็ออกบอลพลาดเยอะนะดิแคลนไรซ์ก็ออกบอลพลาดเยอะเหมือนกันบากาเยสนี่ออกบอลแบบ หลายลูกเลยนะด้วยความที่ต่อบอลมากกันไปก็เลยงงอ่ะนะก็ถึงเวลาปรับจูนแล้วครับถึงเวลาที่จะต้องมาปรับจูนแล้วก็หรือถ้วย FA คัพเนี่ยในวันที่7เนี่ย เราจะกลับมาเตะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยช่วงของ มกราไปจนถึง กุมภา เรามีแมตช์ติดๆเลยนะเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์วันที่4กุมภาเจอลิเวอร์พูล อีกครั้งนะวันที่11กุมภาไปเยือนเวสต์แฮมหลังตาที่เพิ่งเจอกันหมาดๆแล้วก็17กุมภาไปเยือนเบอร์ลี่หลังจากนั้น22กุมภานี่แหละเราจะต้องไปเยือนปอร์โต้ในแชมเปี้ยนลีกหลังจากนั้นปิดเดือนกุมภาครับด้วยการที่เปิดบ้านเจอนิวคาสเซิล ตอนนี้ลุ้น2อย่าง อยากให้นักเตะเพิ่มโอเคเดี๋ยวรายพี่เป็นไว้คงจะต้องได้รับการเข้ากับการรักษาแน่นอนเพราะว่าโทมิคุงก็ลงมาแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกก็ต้องตามดูว่า เขาไปเตะเอเชียนคัพหรือเปล่าสำหรับโทมิคุงใครมีก็ช่วยส่งข่าวมาหน่อยนะใครมีก็ช่วยส่งข่าวมาหน่อยว่าโทมิคุงต้องเดินทางไหม รายของพี่โทมัสปาเตไม่รู้จะหายเจ็บกลับมาแล้วต้องกลับไปเตะแอฟริกันเอเชียนคัพแอฟริกันเนชั่นคัพไหมโอ้มันมีอะไรหลายอย่างที่มันกลายเป็น ปัญหาที่คงจะต้องมาแก้ไขนะครับเราจะได้ตัวใหม่ไหมยูเลียนทิมเบอร์จะหายมาเลยหรือยังนะครับฟาโวเวล่ามีความฟิตซ้อมดีหรือยัง <laughs> ก็เดี๋ยวต้องตามดู ตอนนี้ กลับมาสู่จุดเริ่มต้นนะครับกลับมาสู่จุดตั้งต้นก็คือการลุ้นไปแบบทีละนัด นะถ้าถามว่า เรายอมแพ้เลยหรือไม่ผมว่าคงยังไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะแต้มมันไม่ได้แบบห่าง6 7 8 9 แต้มนะ <laughs> นะมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นโอเคคืนนี้ลิเวอร์พูลเดี๋ยวเตะกับนิวคาสเซิลถ้าเผื่อลิเวอร์พูลชนะเขาก็จะนำเรา3แต้ม ใช่ไหม3แต้มนำเรา3แต้ม ไม่ใช่ดิ5แต้ม <laughs> ถ้าลิเวอร์พูลชนะคืนนี้เขาจะนำเรา5แต้มครับมันก็ยังอยู่ในทรงอยู่เพราะว่าบอลมันมาครึ่งเดียวครึ่งฤดูกาลเลยครึ่งฤดูกาลมานิดนึงเพราะนั้นก็มีอีก28หรืออีก18แมตช์ที่เรายัง มีโอกาสที่จะแก้ไขปรับจูนแต่งเติมเสริมแต่งในทีมให้ไปสู้กันนะครับใน แมตช์ที่เหลือเพราะนั้นก็ คงไม่ว่า ใครไม่อะไรใครหลายคนอาจจะรู้สึกว่ายอมแพ้แล้วกลับไปเหมือนเดิมนู่นนี่นั่นนะครับสำหรับตัวผม ผมยังคงมีความรู้สึกว่าเราน่าจะสู้ได้ต่อนะครับบอล หลังจากที่เราชนะไบรตัน 2-0 โอ้ยมันก็ต้องกลับมาลุ้นอย่างนี้แหละนะแต่พอเราแพ้ปุ้มก็มีกระแสว่าโอ้โหไม่ใช่มีกระทั่งอาร์เตต้าเอาแล้ว <laughs> ใจเย็น นะใจเย็นเฮ้ยแพ้ก็ต้องแพ้ด้วยกันครับชนะเรายังชนะด้วยกันเรายังแช่มชื่นด้วยกันเลยแต่แพ้มันก็ต้องยอมรับอ่ะแล้วก็ต้องเชียร์กันต่อในฐานะที่เราเป็นนักฟุตบอลเราเป็นแฟนบอลเราเชียร์ทีมรักของเรานะครับสิ่งต่างๆเนี่ย พี่ต้าเขาต้องรับเขาต้องเห็นนะว่าควรจะต้องแก้ไขอะไร1 2 3 4นะครับเราต่างหากก็ต้อง ทำใจของเราให้นิ่งๆโอเคมีความผิดหวังเมื่อคืนนี้ผิดหวังแล้วก็เขาดาวแบบก่อยๆนิดนึงนะก็ต้องยอมรับมันเป็นมนุษย์มันเป็นเรื่องของจิตใจซึ่งมันก็ต้องมีแบบนี้แหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเดินหน้าต่อนะพี่น้องหลายคนบอกเอ้ยเอาบอลจบก็ช่างละปาร์ตี้ดีกว่าอ่ะก็มันก็ต้องแบบนั้นนะครับเพราะนั้นก็ แพ้ด้วยกันชนะด้วยกัน มันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ FC ของ Arsenal นะก็คงประมาณนี้ครับคงไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวคงเก็บตกเรื่องของ บทสัมภาษณ์อะไรอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็ ชิวๆนะแบบมี วันอาจจะได้พักผ่อนในช่วงของวันสุดท้ายนะครับหลายคนเขาต้องอาจจะต้องเดินทางแล้วหรือเปล่านะหรือว่าวันนี้อีกวันหนึ่งวันที่2อีกวันแล้วเริ่มงานวันที่3หรือว่ายังไงก็แล้วแต่โรงเรียนส่วนใหญ่จะ เปิดเรียนวันที่3นะครับก็ ขอให้ปีใหม่นี้นะครับ ให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะมีจิตใจที่มั่นคงนะครับในการที่จะกลับมาต่อสู้กับการทำงานการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะทั้งในต่างประเทศหรือทั่วประเทศไทยหรือแม้จะต้องมาใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขปราศจากโรคภัยครับทำกิจการใดๆการทำงานอะไรก็ขอให้มีความเจริญในหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อย่างสมความเป้าหมายนะครับและการงานอะไรที่ตั้งใจไว้ก็ขอให้สำเร็จเราตั้งต้นใหม่ครับในปีมังกรปีนี้ 2567 เป็นปีที่ดีนะครับเราต้องคิดว่าต้นปีมันเป็นปีที่ดีแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้เพื่อจะลุยครับแล้วก็ ตั้งใจแบ่งใจเชียร์ Arsenal ของเราเหมือนเดิม <laughs> นะครับไม่มีอะไรมากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuayด้วยนะกันนะครับก็ฝากอีกทีสำหรับผลิตภัณฑ์โอท็อปครับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับ140 บาท30 บาทส่งทั่วไทยครับแล้วก็4ขวดส่งฟรีไปเลยนะก็ประมาณนี้ครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยเมาไม่ขับดื่มแล้วก็ไม่ขับนะ ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องสป.ลาวด้วยส่งกำลังใจให้กับพี่น้อง ในจังหวัดภาคใต้ที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ส่งใจไปให้แล้วส่งกำลังใจให้กับพี่ๆที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศและพี่ๆที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยทางภาคใต้ด้วยท่านสุดยอดจริงๆครับมีถึงขนาดพี่อสอะไรท่านเสียชีวิตก็โอ้โหขอแสดงความเสียใจด้วยน้ำท่วมหนักจริงๆนะตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันก่อนนะครับแล้วก็ประมาณนี้คุณสุดยอดอยู่แล้วครับในการที่ มีชีวิตอยู่ได้ข้ามปีขึ้นมาปีนี้เราสู้กันต่อนะครับผมสวัสดีครับ